ถ้ากลัวว่าใช้ moisture แล้วจะอุดตัน ตัวนี้เลยนะคะ Reju พี ดี อาร์ เอ็น เขาเป็นฟังก์ชันที่ดีมากเพราะว่าเขามี พี ดี อาร์ เอ็น จากปลาแซลมอน ซึ่งฟังก์ชันเขานะตอบโจทย์ที่นิ้งพูดไปเลยก็คือทั้งเติมน้ำในผิว แล้วก็ช่วยล็อกน้ำในเซลล์ผิวสำหรับคนที่เป็นสิวแล้วผิวมันมากๆอ่ะเขาจะเขาจะแหยงการทา moisture เลยเพราะว่าผิวมันอยู่แล้วว่าจะไปทา moisture ทำไม แต่ว่าฟังนะนี่คือข้อเท็จจริงนี่คือ fact ของผิว ผิวเราที่มันมันมากๆอ่ะมันเพราะว่าผิวเราอ่ะมันขาดน้ำขาดน้ำจนชนิดที่ว่าผิวเราอ่ะมันต้องหาทางรอดโดยการสร้างน้ำมัน สร้างน้ำมันออกมาเยอะๆเยอะๆมาเคลือบผิวเพื่อไม่ให้ผิวเนี่ยมันขาดน้ำมากไปกว่านี้ มันเลยเป็นภาวะทำให้หน้าของเราอะค่ะมันมันจนเกินไป วิธีแก้นะก็ต้องไปเลือกใช้ skincare ที่เขาแบบเป็นการเติมน้ำให้ผิวเนี่ยสังเกตนะเราคุยกันมาเนี่ยมีแต่เรื่องของการเติมน้ำให้ผิวทั้งนั้นเลย ซึ่งมนุษย์เรามีน้ำเป็นโครงสร้างเนี่ยมากถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ผิวก็ไม่ต่างกัน เพราะฉะนั้นเราเติมน้ำให้ผิวให้มากเพียงพอ พอมันมากเพียงพอแล้วเนี่ยผิวเราจะแข็งแรง พอแข็งแรงเขาก็จะค่อยๆลดการสร้างน้ำมันมาเคลือบผิว ผิวก็จะค่อยๆกลับมาอยู่ในภาวะสมดุล ภาวะสมดุลคือภาวะที่ผิวหน้าเราอะดีอ่อนเยาว์กระจ่างสว่างใสแล้วก็ไบรท์แบบหน้าเด็ก